สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ช่องอึดเวียก Channel ครับมื้อนี้ก็สิมาเปิดราคาควายครับผม สถานที่นะครับผม บ้านห้วยลึก ตำบลโพธิ์ชัย อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู อยู่คอกของแม่ปีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ดีนะครับ ควายแม่นี่ชื่อว่าจั่งใดครับ
แม่ทองคำ
แม่ทองคำ เป็นเชื้อสายมาจั่งใดน้อ
เพิ่นว่าสายเพชรอุดรเด้อ
สายเพชรอุดร อายุหลายปานใดนี่
ปีกว่าจ้ะ
ปีกว่า ความสูงอยู่หลายปานใดครับ
ร้อยยี่สิบหกจ้ะ
ร้อยยี่สิบหกนะครับ ปีกว่า แม่ทองคำ สถานะท้องครับ
ควายน้อยอยู่แหมจ้ะ
ควายยังน้อยอยู่เนาะ
จ้ะ
เพิ่นขึ้น เพิ่นขึ้นไปนี่
ยังจ้ะ
ยังบ่ทันขึ้นเนาะ กกหางใหญ่ครับ ปลายหางก็เป็นพวง ยาวดีนะครับผม เดี๋ยวชมความงามก่อน อุดมทัศนี
เก่ง
อ่า อุดมทัศนีนะครับ ควายไทยมีนะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำมีอ่องคอสองอ่องนะครับ อ่องคอใหญ่นะครับ เอิกบักพร้าวก็ใหญ่ กะโหลกใหญ่ดีครับ ว่าราคาไว้หลายปานใดครับ
สามหมื่นเก้าพันจ้ะ
แหม ราคา ตีไปหน้าบัดนี้
น้องหรือยัง
<laughs> สามหมื่นเก้าพัน ราคานี้ต่อรองได้อีกบ่นี่
ได้อยู่จ้ะนิดหน่อยบ่ได้หลายดอก
ได้อีกนิดหน่อยนะครับ ราคาดี ราคาดีนะครับ ลำตัวก็ดี
เสียงบ่ค่อยตรง
อ่า มีจักตัวจักโคมครับมื้อนี้
สองตัวจ้ะกับแม่ม่านตัวหนึ่ง
มีสองตัว กับแม่มาน อ่า ไปชมแม่มานนะครับ ครับ ชื่อว่าจั่งใดนี่ครับ
แม่ทองพูนจ้ะ
ทองคูณ
ทองพูน
ทองพูน พอพานเนาะ
จ้ะ
แม่ทองพูนนะครับ อ่า เขาเปิดกว้างใหญ่ดีนะครับ อาจสิลมแรงนะครับ ลมสิแรงแหน่จักหน่อยเด้อครับ อาจสิบ่ได้ยินชัด เชื้อสายมาจั่งใดครับ
อืม สายบ้านบ้านเรานี่ล่ะจ้ะ
สายบ้านบ้านเนาะ ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ อ่า อ่องคอเอิกบักพร้าวใหญ่ เดี๋ยวเบิ่งรอบรอบตัวก่อนนะครับ ความสูงอยู่หลายปานใดครับ
ร้อยสี่สิบสองจ้ะ
หนึ่งร้อยสี่สิบสอง กกหางใหญ่ครับ แต่หางก็จะเขินหน่อยหนึ่งนะครับผม
จ้ะ
อ่า แต่ว่าก็เพียงเข่าอยู่ก็บ่ได้ขี้ร้ายนะครับ ว่าราคาไว้หลายปานใดครับ
เก้าหมื่นบาทจ้ะ
เก้าหมื่นครับผม ราคานี้ต่อรองได้
ท้องสองเดือนจะเข้าสามแล้วจ้ะ
อ่า ท้องสองเดือนนะครับตอนนี้
จ้ะ
พ่อพันธุ์ครับ
เพิ่นมาบักเทพบุตรร้อยเอ็ดนี่จ้ะ
เทพบุตรร้อยเอ็ด อืม เป็นใบหรือทับผสมจริง
ผสมจริงจ้ะ
ผสมจริงนะครับ
จ้ะ
ราคาดีนะครับ ความสูง ได้เลยนะครับ
ร้อย
ร้อยสี่สิบสอง ครับผม ตัวใหญ่ครับ อืม เบิ่งขวัญครับ
ฟังน้ำว่า
อ่า ก็งามดีครับ อืม
อ้าว
สีก็งาม เบอร์โทรศัพท์ติดต่อครับผมที่นี่
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หกหกสาม
หกหกสาม
สี่หนึ่งเก้าศูนย์
สี่หนึ่งเก้าศูนย์ นะครับผม อ่า ของพี่บีบ้านห้วยลึกนะครับ ตำบลโพธิ์ชัย อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภูครับผม สวยงามนะครับ ทั้งสองตัวเลย ราคาก็ดีนะครับ อ่า ราคาดี เกษตรกรเอื้อมถึงได้ครับ ครับ สุดท้ายท้ายคลิปก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ช่องอึดเวียก Channel นะครับ ที่ติดตามรับชมช่องของผมอยู่ บ่ว่าสิเป็นผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่นะครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจกดติดตามให้คนทำคลิปแหน่เด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ